สวัสดีครับ รีวิว Proton Exora ทะเบียนขอไข่ต่อเต่า 6919 ภูเก็ตนะครับ คันนี้เป็นรถโปรตอนปี 2014 นะครับ เป็นเครื่อง 1.6 เทอร์โบนะครับ เป็นตัวฝาดำเทอร์โบนะครับ รถสวยสีเดิมทรงดีเลยครับ คันนี้เป็นรถรุ่นน้องฝากขายนะครับ รถบ้านฝากขายนะครับ ราคา 109,000 บาทนะครับ เจ้าของขอมาเท่านี้เลยนะครับ พาไปดูด้านในนะครับ เป็น 7 ที่นั่งสวยๆเลยครับ ภายในเดิมๆเลยครับ มีตำหนินิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ จากการนั่งนะครับ รถสวยๆเลยครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ใช้ได้ครบนะครับ เบาะแถวหลังนั่งได้นะครับ ตรงนี้สามารถปรับเพื่อพับแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ หรือว่าจะพับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ติดง่ายครับ รถมีเซ็นทรัลล็อก แอร์หน้าแอร์หลังเย็นหนาวทั้งคันนะครับ เครื่องยนต์เดิมโปรตอนนะครับ ฝาดำเทอร์โบนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไฟตาเหลืองตามอายุตามการใช้งานนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ระบบต่างๆใช้ได้นะครับ ไมล์ตอนนี้เดี๋ยวดูให้นะครับ 380,000นะครับ ไมล์เยอะแต่รถ service มาเยอะแล้วนะครับ เกียร์เป็นออโต้ จอแอร์หลังตรงนี้นะฮะ แล้วก็จอด้านหลังใช้ได้นะครับ รถสวยเลยครับ ลองขับขี่กันดูครับ รถขับง่ายนะครับพวงมาลัยเป็น power นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ รถวิ่งได้ดีเลยครับ รถวิ่งทันใจเลยครับ แอร์เย็นหนาวทั่วคันเดินทางไกลได้นะครับ Proton Exora ไม่ได้เล่นยากนะครับ อัตรากินน้ำมันก็ไม่ดุอย่างที่คิดนะครับ ขับง่ายขับสบายครับ เครื่อง 1.6 เทอร์โบ ถือว่ามีเรี่ยวมีแรงดีเลยครับ ช่วงล่างยังดี เบรกยังดีนะครับ อัตราเร่งแซงยังดีนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ Proton Exora ปี 2014 คันนี้ เอาไปใช้คุ้มเลยครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ